พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆ ความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรหลายครั้ง และคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆ ทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวัง จัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานณพระศพ ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมสานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปี ตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป พระราชสำนัก ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กราบบังคม พระมิ่ง แม่บรมนาถ กราบพระบาทพระมิ่งขวัญ เหล่าไทย พอง พระราชกรณียกิจ งามเรืองรอง ไทยทั้งพ้อง ซาบซึ้ง ทั่วแดน ไทย ทั้งกลางใต้ เหนืออีสาน หะไม่หวั่น พระไทยมั่น ให้ไทย สุขสดใส ทั้งศาสตร์ศิลป์ชูปธรรม มีเสื่อมคลาย ศิลปาชีพยิ่งใหญ่ ตายบุญ ญา ถ้าพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นน้ำ ฉันจะทำหน้าที่ดูแล ป่า ทั้งไม้หม่อนผ่อนสบาย พระทัยเมตตา สายใจไทยคู่ฟ้า คู่แผ่น ดิน อยุธยานุสรณ์น้อมอาลัย พระพันปี ยิ่งใหญ่ พระทรง ศิลป์ สถิตทิพย์พิมานทองไทยหลังลิน สิริกิติ์ประทับถิ่นตลอด กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้อำนวยการพรทิพย์ชัยปณิธาน จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์เรียนเชิญครับ ทั้งหมดถวายความเคารพ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายความอาลัย
ตามที่สำนักพระราชวัง ได้มีประกาศ เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ความเศร้าแก่พสกนิกรชาวไทย ด้วยความโทมนัสแล้วนั้น เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ ที่เป็นอเนกประการ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่อาณาประชาราษฎร์ทั่วทุกหมู่เหล่า ตลอดระยะเวลา เก้าสิบสาม ปี แห่งพระชนมพรรษา ที่ทรงดำรงพระชนชีพ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความจงรักภักดี ความเสียสละ และความเพียรพยายาม ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้านการส่งเสริมอาชีพ การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อความเป็นอยู่ ที่มั่นคงและยั่งยืนของประชาชนชาวไทย พระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา ได้เป็นแรงบันดาลใจ ให้ปวงชนชาวไทย ยึดมั่นในคุณธรรม ความกตัญญู และความสามัคคี ในโอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตถวาย เป็นพระราชกุศล และลงนามถวายอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์จะทรงสถิต ตรึงใจประชาราษฎร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนอยุธยานุสรณ์
นักเรียนทั้งหมด นิ่ง